Late Night Shift.
เอาละครับก็ขอกราบสวัสดีคุณผู้ชมที่น่ารักทุกๆคนทุกๆท่านกันด้วยนะครับผม แล้ววันนี้เราก็ไปอยู่กันในเกม Late Night Shift ค่ำคืนที่ไม่มีวันลืมในกะดึก เกมนี้น่าจะเล่าถึงเรื่องราวที่เกิดขึ้นในค่ำคืนหนึ่งที่ทำให้เราไม่มีวันลืม ถ้าพร้อมแล้วเราไปลุยกันเลยดีกว่า กลับมาขับรถ ทำอะไรได้ไหม เกียร์ คือหลอนซ่อนทางปะเนี่ย ทางมันเปี่ยว มันเสียวหัวใจ ขับไปไหนอะถึงแล้ว เป็นพนักงานปั๊มน้ำมันนะเนี่ย Graph Go เที่ยงคืนยี่สิบแปด เที่ยงคืน ไม่มีรถคนด้วย ฉันมาสายอีกแล้วเหรอเนี่ย จริงๆมันควรมาถึงตั้งแต่ สามสิบนาทีแล้วด้วยซ้ำ สายนิดหน่อย ไม่มีใครว่าหรอกสวัสดีครับ โอ้โห ดูซิว่าใครเพิ่งโผล่มา สรุปเป็นอะไรอ่ะ หลงทางมาทำงานหรือไง มันมาถึงมันก็ด่าเราเลยนะ เอ่อ ใจเย็นน่ะ แค่ครึ่งชั่วโมงเอง ถนนก็โล่ง เออช่างมันเถอะ ครึ่งชั่วโมงก็ครึ่งชั่วโมงนั่นแหละ ก็รู้นะว่าข้างนอกกูมีชีวิตเหมือนกันน่ะ โอเค รู้แล้วรู้แล้ว ฉันแย่เอง รีบไปตอกบัตรเข้าเวรได้แล้ว บอสฝากงานไว้บนบอร์ด อ้าว ขอให้สนุกกับงานแล้วกัน แหม ตัวเองออกกะแล้วดิ ตอกบัตรที่ไหนวะ อืม เนี่ยบอร์ด Cats of the Month <laughs> อันเนี้ย โอเค เข้ากะเรียบร้อย ทำความสะอาดพื้นเหรอ มันไปแล้ว มันว่าเราแล้วมันก็ไป มันเหมือนมันทิ้งงานให้เราไว้เลยอะ โถ กวาดกวาดกวาด ทำไมรอยเท้ามันแปลกๆวะ มันต้องมีสี่ สี่รอยอยู่ตรงนี้ กระจุ่มกระจุ่ม หมดยัง หมดแล้วไหม เช็คความเรียบร้อย โอเค น่าจะหมดแล้ว แล้วเราต้องทำอะไรต่อ รอลูกค้าเหรอ นี่อะไรอ่ะ ไม่เห็นมีลูกค้ามาเลย ล็อก เออ ฉันต้องการพักสักหน่อยอ่ะ คงจะทำให้ใจสบาย รอจนกว่าจะมีใครมาถึง พักเหรอ รอเอ้ย กำลังจะพักแล้วคนมาเนี่ย ฮะ โคตรอาถรรพ์ พักปุ๊บ ลูกค้ามาปั๊บ เอามา หยิบอะไรวะน่ะ ขนมปังกับน้ำ มา เอ่อ ทำงานกะกลางคืนเหรอ คงไม่อยากอยู่ที่นี่ใช่ไหมล่ะ ที่นี่มันมีความรู้สึกแปลกๆ ทุกทีตอนกลางคืน ไม่รู้สึกเหมือนโดนผีหลอกเหรอ อ้าว ไอ้นี่ จู่ๆก็มาพูดอย่างนี้ เอ่อ ใช่ มันเงียบ รู้สึกแปลกๆ ใช่เลย เข้าใจเลย คนอย่างนายคงแค่พยายามอยู่รอดไปวันๆสินะ เดาว่านายคงไม่ค่อยมีใครมาอยู่ด้วยหรอกใช่ไหม เอ้า ไอ้นี่ เดี๋ยว เดี๋ยวก็โบกให้ เอ่อ มันเงียบๆก็ดี มีข้อดีของมันเหมือนกัน เข้าใจแล้ว บางครั้งความเงียบก็ดีกว่าความวุ่นวายทั้งหมดบนโลกใบนี้ ใช่ ช่วยคิดเงินให้กูสักทีได้ไหมเนี่ย เอ้า ก็มึงชวนกูคุยเองอะ ตึ๊ด ตึ๊ด โอเค ฉันไม่เข้าใจเลยนะ ทำไมบางคนถึงไม่เห็นคุณค่าของสิ่งเล็กๆ อย่างขนมและเครื่องดื่มในช่วงเวลานี้ มันช่วยชีวิตจริงๆนะ ใช่ใช่ จริงเลย บางคนไม่รู้ว่าพวกมันสำคัญแค่ไหน ใช่เลย เอาเถอะ เงินทอนทั้งหมดมึงเก็บไว้เถอะ มึงต้องการมากกว่ากู มันแอบเหน็บแนมเราเนี่ย เดี๋ยวก็ตีดหน้าให้ หาว่าเราจน ไปเช็ค your board ไปซีบอสให้เราทำอะไรอีก เช็คของหมดอายุ เช็คของหมดอายุ ในเชลฟ์เหรอ เช็คเช็ค ถือว่าร้านนี้ใส่ใจลูกค้า เราต้องใส่ใจผู้บริโภค นี่อะไรวะเนี่ย อ๋อ ขนม เอ้ย มีเนส อะไรอะ เนสเทิล ไม่ใช่เนสเล่ เนสเทิล นมวัวได้ไหม หมดยัง ตู้ไม่ต้องเช็คเหรอ ปึ๊บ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 โอเค ไหนดูสิ ให้เราทำอะไร ติดแล้ววะโอเค รอลูกค้าต่อไป มีใครมาไหมวะเอ้ย พูดปุ๊บก็มาปั๊บ เอ้า เติมน้ำมันเหรอ เออ รู้แล้ว บีบแตรทำไมเนี่ย วัยรุ่นใจร้อนเว้ย เอ้า มึงอยู่ข้างนอกบีบแตรได้ไงวะเนี่ย เฮ้ยเพื่อน ขอเติมน้ำมันเต็มถังหน่อย เอ่อ จะตอบอะไรดี มึงจะเร่งอะไรขนาดนั้นวะ เอ่อ ต้องขับรถไกล แค่อยากออกเดินทางแล้ว จริงๆนายควรจะรอนะ ใช่ แต่แบบนั้นมันจะน่าเบื่อเกิน เอ้า ไอเวน เติมไงอะ หยิบสายมา เติมน้ำมัน เอาให้มันแค่ครึ่งถังได้ไหม เด็กนี่มันเปรี้ยว กินซีเรียลเหรอ เอ้าหายไปไหนแล้ว แน่ ออกเดินทางไกลหรือไปสังสรรค์ เอ่อ มึงเคยสงสัยไหมว่าในพวกนี้มันมีอะไรบ้าง แบบมันจะอยู่ได้นานขนาดไหนอ่ะ เอ่อ ก็น่าจะอยู่ได้ยาวๆ สักพอรอดจาก วันสิ้นโลกอะไร ใช่เลย จริงของมึง ถูกเร็ว น่าจะทำร้ายสุขภาพ มึงจะเอาอะไรอีกล่ะ เอ้า แปลกๆเว้ย คิดตังค์ ติด แล้วทำงานกะดึกเป็นยังไงบ้างล่ะ ที่นี่มันคงรู้สึกน่ากลัวหน่อยๆ ตอนอยู่คนเดียวใช่ไหม เอ้ย พูดเหมือนคนแรกเลยเว้ย เอ่อ นายเป็นลูกค้าคนที่สองแล้วนะ ที่พูดแบบเนี้ย แบบนี้ควรกังวลไหมอ่ะ ใครจะรู้ บางทีพวกเขาอาจจะรู้อะไรที่มึงไม่รู้ก็ได้ โอเค ขอบใจนะ ต้องไปแล้วล่ะ โอเคครับ รักษาตัวด้วยนะที่นี่ ไม่รู้หรอกว่าจะเจอคนแบบไหนตอนกลางคืน เอ่อ ขอบคุณที่ตักเตือนแล้วกันนะ มาบีบแตรแล้วก็ไป เอาของหมดอายุไปทิ้งเหรอ อยู่ไหนอยู่ข้างนอกเหรอ หมดอายุทั้งเชลฟ์เลยเหรอ โอเค ทิ้งไหนอะ นี่เหรอ มีห้องน้ำด้วยไหม เฮ้ย อะไรอะ ห้องน้ำไม่น่ามีใครอยู่ตอนดึกนี่นะ ใครวะ ฮัลโหล เฮ้ย เสียงหายใจเว้ย ใครอะ ปีนไม่ได้เลยเว้ย ขอให้มันไม่อันตรายกัน ไปดีกว่า เฮ้ยเชี่ย ไอ้ไอ้เวรนี่ใครวะ อืมปิดประตู เจ๊ มาดีใช่ไหม ไม่ได้ตั้งใจจะทำให้ตกใจนะ แหม เออก็ตกใจแหละว่าแต่มึงต้องการอะไร คนเราควรจะระวังสิ่งรอบตัวให้มากกว่านี้ ไม่มีทางรู้หรอกว่าใครกำลังจับตามองอยู่ มาแปลกอีกแล้วเว้ย คนแถวนี้มันแปลกๆกันหมดแล้ววะ เออ มึงต้องการอะไร แค่ผ่านมาเฉยๆนะเลยแวะมาพักยืดเส้นยืดสายหน่อย แหมมึงมาเล่น jump scare กู เออมึงโอเคนะ กูโอเคตลอดแหละ แค่กำลังดื่มด่ำกับบรรยากาศตอนกลางคืนเฉยๆมีดื่มด่ำบรรยากาศด้วย เอ๊ะงั้นก็ ดื่มด่ำไปเถอะ แล้วมันก็ยังอยู่ อยู่ในห้องน้ำ มีแต่คนแปลกๆเว้ย กลับไปทำงานต่อ Restock เราต้องอ่ะอันนี้อะไรวะเนี่ย มีขนมปังด้วยเฮ้ย ใครวะ โอ้ มามาแต่แขน มามาแต่แขน ใครวะเนี่ย เฮ้ย มึงต้องเห็นหน้าตัวเองตอนนั้นน่ะ โคตรจี้เลยว่ะ อ้าวไอ้เวรนี่ ไม่ตลกนะเว้ยกูเพิ่งโดนไอ้บ้านั่นหลอกมาเมื่อกี้ เดี๋ยวนะจริงดิใครมาหลอกมึงวะ ไอ้คนแปลกๆแถวห้องน้ำนั่นแหละ แม่งโคตรแปลกเลย อ้าวแล้วรถกูล่ะจอดไว้ข้างถนนไกลๆเลยอ่ะ จะไม่เห็นได้ไงอยากให้มันสมจริงหน่อยอ่ะ ไอ้เวรนี่มันแกล้งเรานี่หว่า มึงนี่มันแย่จริงๆเลยนะ อ๋อใช่ เกือบลืมไป เจ้านายให้กูเอานี่มาให้มึงกุญแจเปิดประตูเก็บของข้างนอกโทษทีนะ มึงจะบอกว่ามึงทำให้กูตกใจสองครั้งแล้ว และยังลืมให้กุญแจกูอีกเหรอเอาล่ะกูต้องไปจริงๆละคราวนี้อย่าร้องไห้แล้วกันนะเอ้าไอเวนนี่ บัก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 โอเค ตีสามสามสิบเจ็ด ประตูมันไม่ปิดวะเฮ้ย ล็อกไว้เลยได้ไหม จะมีใครมาไหมเนี่ย เฮ้ย มีรถมาปะ เตรียมพร้อม เตรียมพร้อม พร้อมบริการ เฮ้ย ตอนนี้เป็นคุณป้า คุณยาย สวัสดีครับคุณยาย อืม ทำงานคนเดียวมันเหงาเหงา บะหมี่กึ่งสำเร็จรูป มีอะไรให้ผมช่วยไหมครับ ป้าร้องเพลงด้วยวะ มันดูหลอนจังวะ หยิบอะไรป้า ทำไมต้องร้องเพลงด้วยวะ สวัสดีครับ โอ้โห ทำงานคนเดียวดึกขนาดนี้เลยเหรอ ใช่แล้วมันต้องมีใครสักคนทำนะป้า แล้วก็คิดตังค์เอา หยิบ ปิ๊บปิ๊บปิ๊บ เอ่อ รู้ไหม เมื่อก่อนฉันเคยทำงานกะดึกเหมือนกันนะ นานแล้วแหละ ไม่ชอบเลย มีแต่พวกแปลกๆ มารอบอยู่แถวๆนี้ ตอนกลางคืน ป้าพูดไปร้องเพลงไปได้ไงวะเนี่ย เอ่อ ใช่ ก่อนหน้านี้ก็มีคนแปลกๆมาเหมือนกันป้า ระวังตัวหน่อยนะ บางคนไม่แค่แปลก บางคนผิดปกติไปเลย เธอเคยมีความรู้สึกแบบนั้นไหม แบบว่ามีคนกำลังจ้องมองเธออยู่อะ เอ่อ ทำไมยายพูดแบบนั้นล่ะ แค่พูดเพ้อๆของยายแก่ๆนะ ลืมๆไปเถอะ ว่ายายพูดอะไรไป พูดงี้ใครมันจะลืมได้วะ ระวังตัวด้วยนะ ที่นี่ เธอไม่มีทางรู้หรอกว่าเจอคนแบบไหนตอนกลางคืน โอเคครับ เหมือนกันครับ เจอแต่คนแปลกๆครับ นี่มันร้านอะไรวะเนี่ย ยายผมไปด้วยได้ไหม เฮ้ย เอ้า มันหล่น เก็บเก็บ อะไรวะ ตีสามห้าสิบ เฮ้ย ไอ้นี่นี่หว่าเอ้ยมันมีมีดด้วย เชี่ยเชี่ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยพี่ เฮ้ย อะไรอ่ะ นั่นมันไม่ค่อยสุภาพเลยนะ วิ่งหนีไปในตอนที่เราเพิ่งจะรู้จักกันน่ะ เอ่อ กูจะแจ้งตำรวจ อ๋อ แล้วพวกเขาจะเจออะไรล่ะ ร้านเปล่าๆ พนักงานตัวเล็กๆ คนหนึ่งที่สั่นอยู่ในตู้เก็บของ ปล่อยกูไป ให้กูอยู่คนเดียว เคยเห็นแบบนี้มาก่อน พวกเขามักคิดว่า ประตูจะทำให้พวกเขาปลอดภัย เอ่อ ต้องมีใครสักคนมาช่วย มึงคิดว่าประตูจะหยุดกูได้จริงๆเหรอ กูไม่เคยต้องการกุญแจเพื่อจะได้สิ่งที่ต้องการนะ เอ่อ กูไม่มีส่วนเกี่ยวกับเรื่องนี้ เฮ้ย ชิบหายแล้ว กูอยากรู้นะว่ามันจะอยู่ได้นานแค่ไหน ไปลงนรกซะ ไอ้เวร ไปไหนได้มั่งวะเนี่ย อันนี้ก็ล็อก เปิดไปก็โดน เอ้ย พี่มีโทรศัพท์ ออกข้างไหนได้มั่งวะ ตู้ไฟ ช่องแอร์ เอาไม้หวดมันได้ไหม ไม้ ไปยังอ่ะ เฮ้ย มันเงียบไปแล้วนะ หุ้ย ตำรวจ อ้าว มีคนเกม รอนี่แหละ ว่าแต่ใครเรียกตำรวจวะ เฮ้ย สวัสดีครับคุณตำรวจ เอ้า ขณะที่ฉันก้าวไปข้างนอก แสงไฟสีแดงและน้ำเงินกระพริบเต็มตาของฉัน เสียงหวีดของสัญญาณเตือนดังไปทั่วป่าที่เงียบสงัด ยายแก่โทรหาตำรวจหลังจากเห็นรถของไม้จอดอยู่ข้างทาง และร่างอันไร้วิญญาณของเขานอนอยู่ข้างๆ ฉันยืนนิ่งอยู่ที่นั่น สมองฉันพยายามประมวลผลสิ่งที่เกิดขึ้น หากฉันทำผิดพลาดไปแค่ก้าวเดียว ฉันคงไม่มายืนอยู่ตรงนี้หรอก คืนนั้นคงตามหลอกหลอนฉัน เสียงของเขา ท่าทางของเขาที่ตามฉัน เขาคือใคร ทำไมทำแบบนี้ ฉันไม่มีวันได้คำตอบ แต่มีสิ่งหนึ่งที่แน่ใจ คือ ฉันจะไม่ทำงานกะดึกอีกแล้ว สรุปไม้ตาย มันมาแกล้งเรา และยายก็เห็น รถของไม้และแจ้งตำรวจ ไม่นะไม้ ไม้ได้จากเราไปแล้ว เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับเรื่องราวของคนที่ทำงานกะดึก แล้วก็พบกับเหตุการณ์ที่ไม่มีวันลืมไปตลอดชีวิต ยังไงก็ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ ไว้เจอกันคลิปหน้า บ๊ายบาย จุ๊บๆ